สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ทักทายคลิปนี้นะคะด้วยผ้า ไหมสี่ตะกอ เป็นไหมบ้านสาวมือทั้งสองผืนนะคะ มองผ่าน ผ้าจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยรายละเอียดจริงๆแล้ว ผืนนี้ นะคะ ผืนแรกผืนนี้เป็นลายราชวัตร เส้นยืนจะเป็นสีเขียวดำนะคะ เป็นสีเขียวเข้มๆเกือบดำเลยค่ะ สลับกับสีน้ำตาลทอง เส้นพุ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าพอออกมาเป็นผืนผ้าก็จะกลายโดยภาพรวมจะเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ ผ้านุ่มมากสวยมาก เป็นไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ผ้าทอเรียบร้อย ราชวัตรเป็นผ้าทอสี่ตะกอนะคะ ริมผ้าสวยมากเรียบร้อยมาก ทอฟืมไม้นะคะ หน้าผ้า 95 เซนถุงผ้าใหญ่ 2 เมตรเต็ม อันนี้ผืนที่1นะคะ ลายราชวัตร สีน้ำตาลทองนะคะ โดยภาพรวมคือสีน้ำตาลทอง ผ้าเนื้อนุ่ม ผ้าติดสปริงนะคะ เวลานุ่งเดิน ผ้าจะ เหมือนติดสปริงนะคะ ผืนที่สองนะคะ อันนี้จะออกโทนน้ำตาลทองมากกว่าผืนแรก ผืนแรกลายราชวัตร ผืนที่สองนี้เป็นลายผักแว่นนะคะ เป็นผ้าทอสี่ตะกอเหมือนกัน ต่างกันตรงการเก็บตะกอนะคะ เวลาเราเหยียบขัดตะกอ ลายผ้าออกมาก็จะดูต่างกันนะคะ ผืนนี้เส้นยืนเป็นสีดำสลับกับสีน้ำตาลทองนะคะ โดยสีถ้ามองคนละรอบคนละครั้ง สีจะเหมือนกัน แต่เวลามาเทียบกันแบบนี้นะคะ ตัวผืนลายผักแว่นเนี่ย สีจะออกสะท้อนเหลือบทองมากกว่า ทางลายราชวัตรนะคะ เป็นไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนเช่นเดียวกัน ผ้านุ่มมาก ผืนนี้ก็ทอฟืมไม้เช่นเดียวกันนะคะ หน้าผ้า 98 เซน ถุงผ้าใหญ่เมตร 90 เซนนะคะ ในไหมพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย เวลาสาว เรามองด้วยตาเปล่าสาวมือดึงออกมา เส้นไหมจะเรามองดูว่ามีขนาดเท่ากันนะคะ แต่ว่าหลังจากย้อมสีเสร็จเอามาทอเป็นผืนเดียวกันแบบนี้ เราจะมองเห็นความเข้ม ของสีต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าขนาดเส้นไหมเล็กใหญ่ต่างกัน แล้วก็การดูดกลืนสีของเส้นไหม เส้นเล็กเส้นใหญ่เนี่ยทำให้เกิดมองดูเหมือนสีต่าง แต่ว่าในผ้าไหมบ้านสาวมือเนี่ยเมื่อผ่านการซักน้ำผ่านการใช้งาน สีผ้าจะเท่ากันนะคะ แล้วก็เส้นไหมก็จะยิ่งฟูนุ่มขึ้น เวลาเรานุ่งเดินเนี่ย แสงที่ตกกระทบมาเนี่ยมองดูเหมือนผ้าติดสปริง ผ้าจะเงาเลื่อมสวยงามมากนะคะ ผืนที่1ลายราชวัตร ฟืมไม้หน้าผ้า 95 เซนถุงใหญ่ 2 เมตร ผืนที่2ลายผักแว่น หน้าผ้า 98 เซน ถุงผ้าใหญ่เมตร90 เซนนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นผืนที่1ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะคือผืนที่1ลายราชวัตร ผืนนี้เป็นผืนที่2ลายผักแว่นนะคะ ลักษณะผ้าทอสี่ตะกอเช่นเดียวกัน แต่ลักษณะทรงลายจะต่างกัน เนื่องจากการเก็บตะกอต่างกันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบผ้าโบราณ ชอบผ้านุ่มๆแบบไหมบ้าน ทักทายมานะคะ ผืนละ 3,900 บาท เป็นไหมบ้านสาวมือ ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนทั้งสองผืนนะคะ ผืนละ 3,900 บาท โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ